สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel นะครับ วันนี้ผมมี Isuzu Van Grand Adventure นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสอง เครื่องยนต์เนี่ย สามจุดศูนย์ นะครับ ก่อนที่จะไปดูรถนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้กันด้วยนะครับ อันนี้สายครอบครัวกันหน่อยครับคันนี้จัดทรงมาเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูแล้วก็รายงานทุกจุดนะครับ แบบไม่มีหมกเม็ดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับ ทรงดีนะคันนี้ คันนี้สภาพสวยมากนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็ก สิบแปด นิ้วครับ ยางใหม่ด้วยนะครับ คันนี้เปลี่ยนยางใหม่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ คันนี้อย่าพลาดการจับจองครับ รถสมบูรณ์มากนะครับ รถตัวถังบางเดิมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็ทรงดีครับ คันนี้จะเป็นตัวสั้นนะ ตัวหายาก เพราะว่ามันจะมีท้ายสั้นท้ายยาวนะ สังเกตดีๆครับ แต่ทุกคนที่เขาหาก็คือจะเป็นท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นก็คือตัวนี้เลย แล้วก็แอร์ข้างหลังก็ทำมาใหม่แล้วเรียบร้อย ดูรอบตัวรถก่อนนะครับ ผมว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับใครที่จ้องอยู่แล้วก็อยากจับจองคันนี้นะครับ คันนี้ขายไม่แพงด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งจัดทรงมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็ยางก็จะเป็นยางใหม่ด้วย มาพร้อมกับล้อแม็ก ซี อี สิบแปด นิ้วครับช่วงล่างไม่มีดังนะครับ คันนี้ช่วงล่างไม่มีดัง รถขับดีมากนะครับ เพราะว่าผมขับมาจากปทุมธานี ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนครับ ว่าสวยขนาดไหนแล้วก็เดิมขนาดไหนก่อนที่เราจะไปดูภายในครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องกันก่อนครับไปห้องเครื่องคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่อง สามพัน เทอร์โบนะครับ รถก็จะมีแตะหน้ามาบ้างนะครับ คันนี้คันหน้าก็ไล่มานะครับ คันหน้าไล่มา แต่ว่ารถคันนี้ก็โดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ไม่มีหนักครับ ไม่ไม่ถึงซอกในนะ ไม่ถึงซอกในดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะฮะ แล้วก็แผ่นกันร้อนติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบหมดครับ คันนี้ขับดีมากนะครับ ด้วยคันนี้ขับดีมาก คันนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ เทอร์โบครับ ห้องเครื่องค่อนข้างที่จะสวยและสะอาดนะครับ คันหน้าก็จะมีไลท์มาบ้างครับ บางๆครับ แต่รถพร้อมใช้งานครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ คันหน้าไลท์มาบ้าง แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่รอบคันครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ก็จะเป็นฝากระโปรงยังมีสติ๊กเกอร์ติดอยู่นะครับ สติ๊กเกอร์ยังติดอยู่ นะฮะคันหน้าก็ไลท์มาบางๆนะครับรถเก่าครับมีบ้างครับรถมือสองรถเก่ามีบ้างครับรถไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนครับเพราะว่าผมก็เช็คมาในระดับหนึ่งผมจะรายงานรถตรงๆทุกจุดนะครับ แล้วก็แผงกันร้อนนะครับของฝากระโปรงเนี่ยก็จะเป็นแผงกันร้อนเดิมจากโรงงานนะครับ นี่ครับจากโรงงาน Isuzu นะครับ แต่คันนี้มันเป็นของไทยรุ่งเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะผมก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับส่วนกระจกหน้านะครับก็จะเป็นกระจกหน้าแท้เลยจาก Isuzu นะครับนี่ครับ เพราะรถคันนี้ไม่มีการชนแบบตูมหนักจนเครื่องแตกอะไรอย่างนั้นไม่มีแน่นอนครับ นะครับเพราะว่าคันนี้เครื่องดีมากนะครับรถพร้อมใช้งานมากนะครับไฟหน้าก็ใสๆครับ ไฟหน้าใสๆไม่มีเหลืองครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าคันนี้เปลี่ยนมาแล้วหรือยังนะครับน่าจะเปลี่ยนมาแล้วแหละแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กสิบแปดนิ้วครับยางก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับนี่ฮะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง ล้อแม็กไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งนะครับแต่ว่ามันก็ติดรถมาแบบนี้นะครับแต่ยางใหม่ครับผมบอกได้เลยว่ายางใหม่นะครับนี่ฮะ มาร์คของยางยังไม่ออกนะครับแล้วก็เส้นยางเนี่ยลวดลายเส้นยางเนี่ยก็ยังอยู่นะฮะนี่เดี๋ยวดูกันชัดๆนะครับนี่เส้นแดงๆก็ยังอยู่นะครับ อ่าจะเป็นอย่างนี้ทั้งสี่เส้นนะครับเพราะว่าเปลี่ยนมาสี่เส้นนะครับ สีเต็ม ผมบอกได้เลยว่าสีเต็มรอบคันแล้วก็บางรอบคัน เดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวรถกันอีกทีหนึ่งนะครับ สีเต็มครับรอบคันบางนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกรายงานตรงๆครับรถคันนี้ขับดีนะ fitment ยางก็จะเป็นออฟลึกหน่อยนะครับ แต่ไม่ยื่นนะดูดีๆไม่ยื่นนะครับโอนขนส่งได้ปกติเลยนะครับยางก็จะเป็นยางใหม่ยางใหม่แกะกล่องนะครับลายก็จะเป็นลายคล้ายๆนิโตะหน่อย ยางลายซิ่งนะ ก็ถือว่าโอเคเลยยางปี สองพันยี่สิบสอง ครับนี่ฮะ ยางใหม่ส่วน fitment ยางนะครับล้อหลังก็สองแปดห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ครับคันนี้ผมขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับเอาไปเลยครับครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังกันหน่อยครับว่าด้านหลังจะสวยขนาดไหนเราไปดูด้านหลังกันเลยครับ โช้คฝากระโปรงนะครับด้านหลังก็ใช้งานได้ดีนะครับแล้วส่วนของด้านหลังเนี่ยน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับน็อตฝาหลังเนี่ยเดิมนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับน็อตเดิมเส้นเดิมลายเส้นเดิมครับนี่ฮะ ลายเส้นเดิมผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้พร้อมใช้งานแล้วก็คุ้มมากนะครับนี่ครับ ลายเส้นเดิมครับ ลายเส้นเดิมเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้ก็จะประกอบโดยบริษัทไทยรุ่ง นะครับก็สมัยนั้นก็ถือว่าถ้ามีรถแวนไว้ใช้งานก็ถือว่ามีตังพอสมควรนะ ช่องแอร์ก็จะมีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับแอร์เย็นนะคันนี้แอร์หนาวมากนะครับฟิล์มก็จะเป็นฟิล์ม Hi-Kool รอบคันนะครับ นี่ครับภายในสะอาดมากนะครับว่าตัวนี้เป็นท้ายสั้นด้วยนะครับ ท้ายตัวนี้ก็จะเป็นท้ายสั้นนะครับอ่า ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ครับ ฝาหลังใช้ได้โช้คใช้ได้ดีครับระบบไฟฟ้าค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับดูหลังคากันก่อน ภายนอกสีเต็มนะครับภายนอกสีค่อนข้างจะเต็มนะครับก็ไม่ต้องเก็บอะไรละพร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมใช้งานเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้ติดภาษีมาให้แล้วนะครับ ติดภาษีมาให้เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มีประกันป สามบวกมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าครับภายในคันนี้สวยมากนะครับเพราะว่าคันนี้ก็ได้ติดตั้งเครื่องเสียงมาให้นะครับ built-in สวยงามนะครับดูด้านเสานะครับทั้งสองฝั่งข้างนะครับดูฝั่งนี้นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะมี built-in มาให้เลยนะครับด้านหลังก็จะมีตู้ คล้ายๆว่าติดลำโพงมาให้ด้วยนะครับแผงประตูค่อนข้างจะสวยงามครับรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับฝั่งนี้นะครับ ประตูไม่เคยถอดนะครับนี่ ประตูไม่เคยถอดนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คยังมีอยู่นะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับอ่ะ โอเครีวิวตามน้ำเลยครับ รถโดนผมก็บอกว่าโดนนะฮะประตูปิดนุ่มนวลนะครับเป็นอย่างนี้ทุกบานนะครับเพราะว่าน็อตประตูไม่เคยถอดนะครับดูดีๆนะฮะนี่ครับ น็อตประตูไม่เคยถอดอ่ะ มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังประตูก็ปิดนุ่มนวลครับ แล้วก็ด้านในนะครับเบาะค่อนข้างที่จะสวยงามครับระบบไฟค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วคันนี้นะครับเบาะด้านหลังคนนั่งตอนหลังเนี่ยค่อนข้างนั่งสบายมากนะครับเพราะว่ามันกว้างสามารถยืดขาได้ได้ได้เยอะมากนะครับ มันก็สามารถยืดขาได้เยอะมากนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะครับแผงประตูสวยนะครับแผงประตูสวยทุกบานฝ้าเพดานสะอาดทั้งคันนะครับระบบไฟฟ้าค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับอ่ะรีวิวกันชัดเจน นี่ครับประตูปิดนุ่มครับปิดนุ่มทุกบานเพราะว่ารถไม่ได้เสียทรงนะครับ รถไม่ได้เสียทรงเพราะว่ารถไม่เคยพลิกคว่ำนะครับฝั่งนี้พวงมาลัยสวยงามครับระบบไฟค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับไมล์อยู่ที่ สามแสน กิโลเมตรนะครับ วิ่งเพียง สามแสน นะครับแล้วก็เบาะนะครับด้านหน้าค่อนข้างจะสวยงามนะครับก็จะเป็นเบาะผ้านะคู่หน้าก็เป็นลวดลายสวยงามนะก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็แผงประตูนะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ แล้วก็เม็ดองเม็ดอาร์คเนี่ยค่อนข้างจะสวยอยู่นะนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับก็ค่อนข้างจะสวยงามนะ อ่า ตามนี้เลยนะครับอ่ะมาดูเม็ดอาร์คฝั่งตอนนั่งคนหลังนะครับประตูก็ไม่เคยถอดนะครับประตูฝั่งนี้ค่อนข้างจะสวยงามนะครับประตูไม่เคยถอดเลยนะครับ แล้วก็เสาเนี่ยค่อนข้างที่จะบางนะ เสาบางก็ถือว่าโอเคนะครับ เสาบางก็ถือว่าโอเคแผงประตูนะครับค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ประตูก็จะเป็นประตูเดิมนะครับแผงประตูในก็จะเป็นประตูเดิมติดรถนะครับแล้วก็เม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คก็ยังอยู่นะครับ นี่ครับเม็ดอาร์คยังอยู่ทุกจุดนะครับ อ่ารายงานตรงๆครับแต่รถสวยงามนะทรงดีครับรถทรงดี หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากเพราะว่ารถคันนี้ขับดีมากนะครับผมขับมาระยะยาวสี่ร้อยกว่าโลเนี่ยสบายบือ นี่ครับประตูปิดนุ่มทุกบานครับปิดดูใหม่ นี่ครับปิดนุ่มทุกบานฝั่งนี้นะครับประตูก็จะเป็นประตูเดิมนะครับ นี่ครับปิดเบาๆเองนะครับปิดเบาๆก็ถือว่านุ่มนวลนะลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์เนาะ อ่าคันนี้เครื่องยนต์นุ่มนวลครับสตาร์ทง่ายมากนะครับคันนี้แอร์เย็นนะครับนี่เปิดแอร์แล้วนะครับ ชดเชยรอบแอร์คอมแอร์ทำงานปกตินะครับแอร์เย็นมากนะครับคันนี้เย็นไปถึงตอนหลังเลยเพราะว่าได้ทำแอร์มาใหม่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ test ระบบนะครับฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ นี่ครับกระจกลื่นนะครับลื่นดีนะครับขึ้นก็ลื่นครับ ขึ้นก็ลื่นนะฮะกระจกฝั่งซ้ายเดี๋ยวผมแก้ไขให้นี่ฮะ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงครับ กระจกฝั่งซ้ายหลังก็จะมีฝืดบ้างนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ไม่เสียแน่นอนครับแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้อ่ะฝั่งขวานะครับของคนนั่งตอนหลังกระจกมันค่อนข้างจะบานใหญ่หน่อยรางมันอาจจะฝืดนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับฝั่งนี้นะครับ แต่ขึ้นลงได้ปกติครับ อ่าฝั่งนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงครับแต่ผมดูแลกันไปนะครับ อ่าด้านขวานะครับใช้ได้นะครับขึ้นลงค่อนข้างจะสะดวกมากนะครับ ออโต้ใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมาดูกระจกปรับไฟฟ้าอ่ะผมให้ดู สองข้างนะครับ ฝั่งนี้กระจกปรับทิศทางปรับทัศนวิสัยนะครับ นี่ครับใช้ได้ครับ ตามอายุนะครับตามอายุ นี่ครับใช้ได้ครับ โอเคมาดูฝั่งซ้ายครับ อ่าฝั่งซ้ายใช้ได้ครับปรับได้ครับปรับทัศนวิสัยปรับได้นะครับ โอเค แล้วก็ไฟ ไฟติดนะครับ ไฟติด แอร์เย็นนะก็ถือว่าเย็นนะนี่เปิดแป๊บเดียวก็เย็นแล้ว อ่ะโอเคครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ อันนี้ก็อัตราเร่งดีนะ นี่ครับ เร่งติดเท้าเลยนะครับก็ถือว่าโอเคครับ แล้วก็พวก ไฟเลี้ยวไฟผ่าหมากอะไรเงี้ยครับติดหมดนะครับแล้วก็มีปัดหลังปัดหลังก็ใช้ได้นะ ปัดหลังใช้งานได้นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับน้ำฉีดกระจงกระจกใช้ได้หมดนะครับไล่ฝ้านะครับมาดูไล่ฝ้านะไล่ฝ้าก็ใช้ได้ครับ อ่ะโอเคโดยรวมรถก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูหลังเพิ่มเติมอีกนิดนึงด้านหลังนะครับก็จะทำซาวลำโพงมาให้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเนียนนะก็ถือว่าเก็บรายละเอียดได้เนียนนะครับฝั่งขวานะครับก็จะมีเสาแล้วก็จะมีซาวลำโพงมาให้นะครับข้างหลังแอร์เย็นนะ ข้างหลังแอร์เย็นมากพรมค่อนข้างจะสะอาดนะครับนี่ พรมสะอาดนะ จัดทรงจัด fitment นะครับ ไม่ได้ดัดแหนบนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ไม่มีการเสียอาการหรือว่า เสียของนะครับ เพราะว่าติดตั้งกล่องโหลดมานะครับ ติดตั้งมาใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนยางใหม่พร้อมติดตั้งชุดโหลดนะครับ ตัวนี้ก็ทำมาให้แล้วเรียบร้อย นะครับ อันนี้ใหม่นะครับ เบิกใหม่โดยรวมก็จะประมาณนี้ครับ รถค่อนข้างที่จะทรงดีแล้วก็สวยนะครับ รถก็จะผมบอกก่อนเลยนะครับ ว่ารถก็จะมีแตะไร้คานมาบ้างบางๆนะครับ อ่า ประตูเดิมแล้วก็กระจกเดิมนะครับ ด้านหน้าก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ แล้วก็ไฟตัดมงตัดหมอกใช้ได้หมดครับสำหรับ Grand Adventure คันนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ครับยังไม่ใช่ Common Rail นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน เทอร์โบนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ผมก็ได้รีวิวแล้วก็แจ้งรายละเอียดตรงๆกับลูกค้านะครับ ผมไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Channel ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ